หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าจังหวะมันก็จะค่อยๆเข้ากันกับการปั๊มหัวใจ
บี พี เอ็ม มันได้เหรอ
ได้ได้
แล้วเป็นเล่น
เขาจะอยู่ที่ร้อยสิบ ถ้าเกิดเป็นที่เขาฝึกซ้อมกันอ่ะเขาจะไม่ให้ร้องเพลงครับเพราะว่าเวลาจริงอ่ะคุณต้องไปร้องเพลงแล้วปั๊มมันจะไม่ถนัดเขาจะสอนให้นับมากกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นการฝึกอบรมเฉยๆใช้เพลงเปิดช่วยได้มันจะหนึ่งและสองและสามหรือบางส่วนก็จะหนึ่งสองสามสี่ห้ามันจะครึ่งวิหนึ่งนาทีหกสิบวินับทุกครึ่งวิจะได้ร้อยยี่สิบพอดีอยู่ที่การฝึกฝนถ้าเกิดเป็นเพลงสากลก็เป็น Stayin' Alive ถ้าเป็นเพลงไทยก็จะเป็นสุขกันเถอะเรา
สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัว
สำหรับคนที่แบบไม่ get เรื่องดนตรีของผมผมไม่เห็นมันจะเข้ากันตรงไหน
ผมเข้าใจนะในส่วนของการที่ว่ามันบอกว่ามันมันไม่เห็นเข้ากับจังหวะการปั๊มหัวใจเลยแต่เนี่ยคือวิธีการอบรมการสอนเบื้องต้นแต่อย่างที่ผมอธิบายไปครับว่ามันควรจะเป็นหนึ่งและสองและสามมันจะสากลกว่าเราไม่ได้ฟังดนตรีใช่ไหมไม่ได้เก็ตเรื่องแบบเสียงกีตาร์เสียงกลองอะไรขนาดนั้น
อ่า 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 อ่า
ก็จะมองว่านับดีกว่าแต่บางคนที่เป็นแบบนักดนตรี
อ่า
ที่เป็นมือกลองมือกีตาร์เขาบอกเฮ้ยมันตรงมัน work เขาไป
อ๋อ
get กับจังหวะของดนตรีมากกว่าการนับ